หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ใครดีใครอยู่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับคุณผู้เล่นทางบ้านครับ คุณสุชาตินะครับ เทพหมากร้อยวิถี 1,703 คะแนน เป็นหมากสีแดงนะครับ เปิดทรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรซ้ายๆครับนะครับ แต่ยังซ่อนรูปอยู่นะครับ จังหวะนี้ก็เก็บขุนให้เรียบร้อยก่อนครับนะครับ ดูรูปดูทรงของคู่ต่อสู้ก่อนเป็นม้าซ้ายครับนะครับ ม้าซ้ายแม่ยายรักนะครับ ของคุณสุชาติครับ หมากสีแดงคู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับนำเรือมากดครับนะครับ เรือตำแหน่งจอจานนะครับ จอจานหนึ่งขุนหลบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็เหลือตัวเดียวครับที่ยังไม่ได้พัฒนาตัวหมากขึ้นไปนะครับ ก็คือม้านะครับ ก็คงต้อง หรือว่าจะเล่นอุปการซ้าย อุปการขวาดี เดี๋ยวขอคิดคำนวณแต้มก่อนนะครับ ทิมเบี้ยขึ้นไปเขาไม่สวนกับเราแน่นะครับ ถ้าสวนก็จะมีบ่อนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็ขึ้นเป็นม้าเทียมครับนะครับ ม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ เบี้ยคู่กลางจังหวะนี้ก็สร้างความชุลมุนครับ ไม่ต้องสนใจนอกในกันแล้วนะครับ ขอแค่ตัวใหญ่ขึ้นไปก็พอครับ คู่ต่อสู้กินตัดนะครับทำให้เบี้ยของเราเป็นเบี้ยฟันหล่อเบี้ยแหว่งไปเลยนะครับ จังหวะนี้ดีที่สุดใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ ใช้เวลาก็ค่อนข้างที่จะสูสีครับ เป็นรองอยู่ประมาณ1นาทีครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าเหลือ8นาทีคู่ต่อสู้เหลือประมาณเกือบ9นะครับ จังหวะนี้ก็กินใช้ม้ากินขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้แทงเบี้ยไล่ไม่ได้นะครับ เบี้ยที่ขอไข่5ของสีแดงจะขาดนะครับ ก็เป็นการเปิดนะครับ เปิดให้เรือได้ส่องไปหาโคนนะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาประกบเป็นเรือปลาต้องโกะนะครับ จังหวะนี้ก็ขอที่เดินอีกทีนึงนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปช้านิดนึงครับ การเดินเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะไล่ม้าเราแน่ครับ ดูทรงแล้วนะครับ ปูสามมาแน่ๆนะครับ อ้าวฝังมาแบบนี้ กินครับ ต้องการเปิดคลองเรือเพื่อจะนำเรือมาก่อกวนเรานะครับ ทางคลองกอไก่นะครับ ดังนั้นก็ยอมเสียนอกในครับเห็นไหมครับ เป็นรองเบี้ยใน2ตัวครับเบี้ยคู่ของสีแดงครับ ที่ตำแหน่ง คอควายและงองูสวยมากครับนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรือเขามาแบบนี้ครับไล่มาครับถ้าถอยกลับเนี่ยผมว่ามันจะช้าไปไหม นะครับเลย จังหวะนี้ครับตัดสินใจครับเอาม้ากินโคนควบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ยัดเบี้ยเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ ไกรทองระเบิดถ้ำนะครับ ปักเข้าไป อาศัยว่าเข้าโจมตีก่อนนะครับ ก่อนที่ม้าซ้ายจะชิงโจมตีเรานะครับ ถ้าเขาปูเบี้ยคู่ขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เบี้ยคู่ตรงกลางกระดานนี่ฮะน่ากลัวนะครับ ตอนนี้ยังเป็นขั้นบันไดอยู่ครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินกลับนะครับ ถ้าเราใช้เบี้ยกินนะครับคุณก็จะหลบไปอยู่หลังม้า ครับเป็นบ้านฮะเป็นบ้านให้คู่ต่อสู้อย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับ จังหวะนี้เลยตัดสินใจครับใช้โคนกินดีกว่านะครับ ใช้โคนกินดีกว่า อย่างน้อยนะฮะเรือทางด้านปีกขวาเราก็สามารถนำมาใช้งานประกบคู่เป็นเรือปาท่องโก๋เหมือนกันครับในอนาคตนะครับก็เผื่อไว้นะครับ แต่ตรงกลางหน้าขุนเรานี่น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเบี้ยคู่ครับของสีแดงนะครับ จังหวะนี้นะครับ ที่แรกว่าจะกินม้าเลยนะครับพอดีก็เหลือบๆไปเห็นแต้มนะครับก็ นะครับ แต้มเจาะไข่แดงนะครับ ก็ไหลเม็ดขึ้นไปครับนะครับไหลเม็ดขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับกันขาม้ากันตามม้าที่จะคู่ต่อสู้จะขยายขึ้นมาด้วยนะครับ ในอนาคตก็จะมีแต้มเบี้ยทิ่มไล่ม้านะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับจังหวะนี้ครับ เอาไปทีละสเต็ปนะครับ เกมนี้ไก่กาฟ้าใช้ไปแล้วนะครับเกือบ5 นาทีครับ นะครับเป็นรองเวลาของคู่ต่อสู้นะครับ1 นาทีเต็มๆนะครับ ก็ว่ากันไปครับคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ขึ้นมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ที่แรกว่าจะแทงเบี้ยไล่นะครับ ถ้าไล่เขาไม่กินกับเรานะครับเขายกม้าไปข้างกระดานจับกินเม็ดมีปัญหาครับเลยตัดสินใจเจาะไข่แดงไปก่อนครับ นะครับไกลทองระเบิดถ้ำปักเข้าไป1ดอกบอกเพื่อนกันครับ จังหวะนี้ชัวร์ๆแน่ๆครับเราได้เม็ดแน่นอนครับถอยลงไปก็เอาโคนกินรุกปักเข้าไปอีก1ดอกถอยกลับไม่ได้เลยครับก็สละกับม้าไปเลยนะครับกินรุกปักเข้าไปอีก1ดอกม้ากินขึ้นมาจังหวะนี้ไหลเม็ดขึ้นไปครับ ที่เราก็จะแทงเบี้ยโกช้าๆไปครับ นะครับต้องมา ช่วย support ครับ support แล้วเปิดนะครับให้เรือนะครับ ได้ส่องนะครับ เปิดหน้าโคนนะครับ จังหวะนี้นะครับเอาโคนขึ้นไปดีไหม จะช้าไปไหมเขาจะหงายไล่ม้าเรา ม้าเราจะมีปัญหานะครับ เอาโคนขึ้นไปเม็ดขาด ถอยเม็ดกลับมาปลอดภัยที่สุดนะครับเปิด เรือนะครับให้ขังนะครับเปิดคลองเรือนะครับ ไม่ให้ขุนไปไหนนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะเอานำเรือมาต่อนะครับ ถ้าจะเล่นเสมอก็นำเรือมาต่อนะครับ ถ้ามาต่อเราอาจจะโคนปิดแล้วเปิดลุกนะครับ ขุนมาติดม้าก็เปิดลุกเฉียงไปทางด้านขวานะครับ ขุนหลบไปอยู่หลังม้านะครับ หรือยังไงแล้วแต่เราจะโคนบุกขึ้นไปกลางกระดานนะครับแต่คู่ต่อสู้ไม่ทำเยี่ยงนั้นครับ ไม่เอาเรือมาต่อครับ แต่เอาโคนมาเราก็เปิดลุกเข้าไป ทิมเบี้ยริมจะช้าไปไหม เสียบแจ็คดีกว่านะครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เอาเม็ดไหลขึ้นไปเสียบปลั๊กนะครับระหว่าง โคนกับม้านะครับ อีเหนาแทงกริดนะครับ ปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับแบบนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วบอกเพื่อนกันครับ เพื่อนจะคุยกับเราหรือเปล่าครับรับหรือเปล่าครับเป็นเพื่อนนะครับ ก็ว่ากันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงขำๆกันไปนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้าก็เล่นไปบ่นไปนะครับ จังหวะนี้นะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้นะครับ ถอยครับ เอาโคนไว้นะครับ ไม่เอาโคนไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าม้ากระโดนกดครับจังหวะนี้ก็คงต้องกินครับนะครับเมื่อไหร่จะได้เป็นม้าครับโคนกินขึ้นมาไหลโคนขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแบบนี้ใช้ม้ากินใช้ม้ากินก็เอาเรือมารุก วุ่นวายวาวุ่น ขึ้นปุ๊บโดนกดเรือกักโอ้ย เอาขุนกินดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็ดึงขากางเกงได้นิดนึงนะครับ จังหวะนี้ถ้าเราไหลโคน นะครับไหลโคนไป เฉียงเฉียงไปทางซ้ายเนี่ย จะกินโคนฟรีเขาเอาเรือมาผูก สามารถผูกได้ทั้งสองตัวเลย นะครับ เอาไงดี ไปเขาผูกแน่นะครับไม่ได้กินเขาง่ายๆ มาก็ติดเบี้ยนะงั้นดันเบี้ยขึ้นไปแล้วกันครับ ยังคิดไม่ออกนะครับ โดนแล้วครับ โดนก็คงต้องลงนะครับ ก็ คงต้อง วัดกันไปเลยนะครับใครดีใครอยู่นะครับแบบนี้นะครับโอ้โหนะครับ เรือสองลำนะครับเบี้ยอีกหนึ่งครับ ก็มีสิทธิ์ ที่จะ จบเหมือนกันนะครับไก่เก้าฟ้านะครับ ทีนี้ก็วัดใจกันครับนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่หลบตากดนะครับ จะรุกกินม้าครับโอ้โหครับตำแหน่งนี้ยกม้าขึ้นไปครับ ยกม้าขึ้นไป จะมารุกกินกันง่ายๆได้ยังไงนะครับ ยกม้านะครับเพื่อไม่ให้เบี้ยเขาหงายนะครับ ถ้างั้นไม่รอดแน่นะครับ จังหวะนี้โดนรุกก็ต้องถอยขุนครับ คู่ต่อสู้ได้จังหวะโจมตีครับไม่หนีโคนครับแต่เอาชิงจังหวะในการโจมตีก่อนครับ ถอยเรือแบบนี้ก็จะนำเรือลงมาอีกลำใช่ไหม ฉะนั้นเรากินขุนกิน กินไปแต่ขุนเขาไม่กินล่ะ โอ้โหสองชั้นเลยทีนี้ คู่ต่อสู้ไม่กินครับโอ้โหเอาจังหวะทีเดินครับเพื่อบุกเข้าทำนะครับจังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปครับ เขาจะรุกกินม้าเราอีกแล้วโดนรุก ขยับมาครับ คู่ต่อสู้จะเอาจนนะครับโอ้โหแบบนี้นะครับใครดีใครอยู่นะครับแต่เราของสีขาวค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องป้องกันตัวกันนิดนึงถอยม้ากลับมา มาหน้าขุนไม่ได้ครับต้องกลับมาที่เดิมนะครับขอไข่สามนะครับ ก็ป้องกันตัวเองก่อนครับนะครับ ยืดเวลานิดนึงนะครับโอ้โห เรือสองลำก็เหมือนซามูไรคนละสองเล่มนะครับโอ้โหใครฟาดฟันก่อนนะครับก็ได้ทำก่อนก็ เป็นห่วงเหมือนกันจังหวะนี้ทิ้งม้าไหม นะครับ โยนโคนให้เม็ดให้เบี้ยกินไปเลย เบี้ยกินไหม ถ้าเบี้ยกินก็ถอยเบี้ยรุก ก็ยังมีจังหวะนะครับ จังหวะโอ้ยไก่เก้าฟ้าเหลือ54วินะครับโอ้เอาเสมอก็ได้ครับแบบนี้นะครับถ้าท่าไม่ดีก็จะลุกล้อแล้วนะครับ ตัวเยอะกว่าก็จริงแต่เวลาบริหารไม่ดีครับคู่ต่อสู้เหลือ1 นาทีครึ่งนะครับไปครับ เอาหงายลอยไปเลยครับเปิดรุกครับนะครับ แบบนี้เอาเรือรุกก่อนไปครับเหลือ38วิสุดท้ายนะครับ แบบนี้ดันคนขึ้นไปครับนะครับ ม้าเรากันได้อยู่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เหลือ34วิสุดท้ายก็เอาม้ามาปิดนะครับคู่ต่อสู้ติดแต้มจนนะครับ เราจะนำเรือนะครับตัวบนรุก นะครับ ที่จอจาน8นะครับ น่าจะแก้ไม่ได้ครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้ครับโอ้โหเกมนี้ลุ้นระทึกนะครับไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่30วิ32วินะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ